สนับสนุนโดย เอ็ม เอ็ม แปดแปด Royal
หากสนใจอย่าลืม add ไลน์มาคุยกันที่ แอทเกมมัน วี สาม นะครับกราบสวัสดีพลพรรคนักพนันทุกท่านด้วยนะจ๊ะอยู่กับพี่พลและเกมมันมาใหม่นะครับผมวันนี้จะมาซื้อฟรีสปินในเกม Book of demi god นะจ๊ะโอเคนะผมมีทุนอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับจะมาซื้อฟรีสปินกันในราคา สองพัน เอ๊ะมี หนึ่งพันเจ็ดร้อย นี่หว่าอ่ะเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย ก็ได้นะซื้อ หนึ่งพันห้าร้อย ไปเลยจัดเลยนะครับไม่รีรอรอรีชักช้าอยู่ทำไมเล่าโอเคมันบอกว่าได้สิบฟรีสปินอ่ะหมุนก่อนเลยว่าตัวไหนจะเป็นตัวนำโชคหมุนมาหมุนมาเป็นยังไงเป็นยังไง อ่ะช่วงนี้จะบอกว่าโอ้โหพี่พลอีกงานเยอะนะเออไม่ค่อยมีเวลาไปพูดคุยในกลุ่มเลยนะครับนะแต่พี่พลก็มีกลุ่มนะจ๊ะหากใครสนใจก็ add ไปเลยนะที่แอดเกมมัน วี สาม นะแล้วไปถามหากลุ่มได้เลยเฮ้ยจังหวะนี้ว่าไงโอ้โหเห็นสิบมาสามตัวแล้วนะครับนะและสิบตัวนำโชคจัดมาเลย หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด บาทนะจ๊ะห้าสิบสตางค์สวยงามกันเลยทีเดียวนะเออมาอีกสามตัวไม่รีรอรอเรชักช้าอยู่ทำไมกันเล่าเออบวกอีกเท่าไหร่นะจัดไปแล้วนะจ๊ะเออเยี่ยมยอดไปเลยนะอ่ะนี่มาอ๋อสิบสองตัวไม่คอมโบนี่หว่าปะโถเอ้ยนะโอเคนะเกมนี้อยู่ในค่ายของสปินออมินอลนะจ๊ะของเว็บ เอ็ม เอ็ม แปดแปด Royal นะเออเว็บดีการันตีเรื่องรายได้นะจ๊ะเอ้ยจังหวะนี้ห้าตัวอีกแล้วกับสิบโอ้โห สุดยอดไปเลยนะบวกไปอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทรับทรัพย์อีกแล้วเออซื้อไปแค่พันห้ากำไรมาแล้วครึ่งหนึ่งจัดไปเอานี่อีกสี่ตัวมาเท่าไหร่ big win ไปแล้วสามเจ็ดห้าบ้าบอที่สุดอืมโอเคเหลือตั้งสามรอบจัดไปยาวๆเลยแล้วกันนะเออมามามาโอ้โหได้น้อยจากว่าสิบห้าบาทก็เอารับทรัพย์มาแล้วกันนะจ๊ะถือว่าเออเป็นโอกาสดีนิดหน่อยก็เก็บไปนะจ๊ะอ่าโอ้โหไม่มาว่ะอ่ะรอบสุดท้ายว่าไง เอ้ยโอเคนะจ๊ะได้กำไรถึง หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบาทกันเลยทีเดียวนะเออถือว่าเกมนี้ mission complete ไปแล้วนะครับผมสุดยอดกล้วยทอดจ้า หากสนใจอย่าลืม add ไลน์มาคุยกันที่ แอทเกมมัน วี สาม นะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สำหรับวันนี้นั้น สวัสดีครับ